เนื่องจากนี้ค่ะตอนนี้เราก็จะเห็นว่าสภาพอากาศเนี่ยมันเริ่มแปรปรวนซะแล้ว
มัน
บางคนเนี่ยก็เริ่มไข้จับขึ้นมาบ้างเพราะว่า
อืม
ปรับตามอากาศกันไม่ทันแดดออกมั่งเออ
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเบอร์
ไม่ค่อยทันกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ได้ออกมาประกาศค่ะว่ามีการเตือนฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็มีฝนตกหนักถึงบางแห่งค่ะพร้อมเตือนพี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็คลื่นลมแรงในทะเลค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะได้รายงานว่าร่องมรสุมกำลังแรงผ่านผ่านทางภาคกลางนะก็ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือว่ามีฝนฟ้าคะนองเนี่ยหลายพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
สำหรับลักษณะอากาศโดยทั่วไปของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมามีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะแล้วก็มีลมแปรปรวนทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรประชาชนในพื้นที่ควรระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกหนักที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่รวมถึงควรติดตามประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ทางนี้ค่ะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนและก็ผู้ที่อาศัยบริเวณชายฝั่งเลนะใช้ความระมัดระวังในการสัญจรค่ะประกอบกิจกรรมทางน้ำโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองแบบนี้หรือว่ามีคลื่นลมแรงนี่แหละเพื่อความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนั่นเองนะคะนี่โดยเฉพาะชาวเรือช่วงนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังในการเดินเรือ
อืม ถูกต้องบางทีเราแลจากฟังเนี่ยอาจจะแลไม่รู้นะคะว่ากลางทะเลเนี่ยมันมีคลื่นลมแรงไหมหรือว่าคลื่นทะเลสูงไหมแต่ว่าชาวประมงส่วนใหญ่เนี่ยเขามีประสบการณ์
ถูกต้อง อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความรู้แล้วก็มีทักษะเรื่องของการแลลมฟ้าอากาศอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเขามีการแจ้งเตือนต้องระวัง
ใช่ บางทีเขารู้ใช่ไหม มันเลยไม่ใช่ว่ากลางล้างอย่างออกไปลาวนะพอเขาเตือนแล้วคือยังออกไปเลยบางทีเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงให้ทางชีวิตของตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นติดตามสภาพอากาศกันได้นะคะข่าวไปเลยเลยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมีการแจ้งเตือนบอกเรานะคะ
อืม มัน